งงไหม
คือมีอยู่ตอนหนึ่ง
ฮะ
เพื่อนน่ะโทรมาจากใต้จังหวัดตรัง
ครับ
โทรหาผมเลยว่าเฮ้ยบอยเนี่ย ตอนนี้มันจะมีมีงานเทศกาลลอยกระทงที่ใต้จังหวัดตรังชวนผมไปผมเออไปไปไปผมก็รีบไปเลย ตอนนั้นนั่งรถทัวร์
อืม
ไปที่สายใต้
ครับ
ไปจองตั๋ว พอไปถึงตอนถึงคือเพื่อนเร่งมากเลย
อ่าอ่า
พอผมไปถึงท่ารถทัวร์เนี่ยประมาณห้าโมง
ครับ
ผมก็รีบจองตั๋วเลยเขาบอกเร็วที่สุดรอบหกโมงครึ่ง
อ่าฮะ
หกโมงครึ่งผมก็จองเลยหกโมงครึ่ง
ครับ
พอจองหกโมงครึ่งเสร็จปุ๊บหันไปเร็วที่สุดหกโมงครึ่ง เราหันมามองไปอ้าวมันมีรอบหกโมงนี่
อืม
ไปขอเขาเปลี่ยนตั๋วเลย เราไปเปลี่ยนตั๋วเลยบอกเนี่ยพี่ผมผมเนี่ยผมจะรอบหกโมงจะต้องรีบไป
อ่า
หกโมงเปลี่ยนไม่ได้
อืม
ได้ตั๋วรอบหกโมงครึ่งก็เอาหกโมงครึ่งไปเถอะไม่ต้องเปลี่ยนให้นั่งรอ
อืม อืม
ผมก็รู้สึกว่าเออมันเพื่อนก็เร่งอยู่อ่า
โอ้ถ้าเร็ว เร็วขึ้นมาหน่อยสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเนาะ
อ่าก็ยังดีก็ยังดีครับ
อ่า
พอไปถึงพอเราขับพอเรานั่งอยู่บนรถทัวร์ใกล้ๆเช้าละตอนนั้นออกต่อหกโมงครึ่งใกล้ๆเช้าเนี่ยช่วงประมาณสักรู้สึกจะสุราษฎร์มั้งครับ
อืม
รถทัวร์คันรอบหกโมงอยู่ข้างทางครับ หงายท้องอยู่ข้างทาง
อ้าว
อืม
จนผมรู้เฮ้ยเป็นเพราะเราห้อยพระหรือเปล่าแต่ผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่าพระเนี่ยมีส่วนช่วยเพราะเราไปถึงก่อน
วันนั้นห้อยห้อยอะไร
ห้อยพระพุทโธวัดอาวุธครับ
อืมเลยทำให้คิดว่าแคล้วคลาดไม่งั้นก็
ครับผม ก็คงต้องกิ้งอยู่คว่ำเพราะว่าเขาปีนออกมากันอยู่ฮะ
ก็คว่ำอยู่ในคันนั้นแล้ว
กำลังปีนออกมาจากคือมันมันอยู่ช่วงหัวโค้งแล้วพลิกคว่ำไปฝนตก
เออเอ็นกระเทเล่ไป
อ่า
คว่ำไปแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะไม่ได้จอดดู ครับผม
อืม แน่นอนว่าเริ่มต้นศึกษาเริ่มชอบตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
มีแรงบันดาลใจมาจากไหนไหมฮะคือคุณพ่อชอบหรือว่าตัวเองสนใจเองหรือเพราะอะไรฮะ
อืมอืมเพราะ
จริงๆแล้วผมเนี่ยไปบวชเณรที่พุทธมณฑล
อืม
ผมได้เจอเพื่อนที่เป็นเณรด้วยกันเนี่ย
อืม
เขาเจอหน้าเฮ้ย บอยบ้านมีพระอะไรผมไม่มีหรอก
อืม
พระอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
อืม
แต่มันก็ถามเราทุกวันเพื่อนเณรคนนั้นก็ถามมาทุกวันทุกวันทุกวัน เดี๋ยวบวชศึกเรากลับไปดูสักหน่อยดีกว่าก็ไปดูปุ๊บไม่มี ไม่มีพระเราก็ไปบอกเพื่อนเฮ้ยไม่มีพระว่ะ มันก็บอกอุ้ยเชยว่ะมันต้องมีพระ
อืม
เออเรามีพระมีพระเอ๊ะมีพระอะไรวะเราก็ไม่รู้จักก็เลยไปบ้านอากง
อืม
นี่แหละจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมาสนใจพระแล้วก็คือไปบ้านอากงเนี่ยอากงเป็นคนที่ชอบสะสมพระ
อืม แหมเข้าทาง
อ
เข้าทางเลยเป็นคนที่คือเขาสะสมโดยเขาก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นพระอะไรแต่
ืม
คือบางทีคนให้มาบ้าง
เขามีเยอะ
อ่า
อะไรบ้าง
ใช่เขาเป็นใต้กงเรือแล้วเขาจะมีพระเยอะ
ค่ะ
คือมีพระเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปดูปรากฏว่าเราเปิดหยิบมาดูเนี่ยพระมีเป็นพันองค์ แต่เราไม่รู้จักเลยสักองค์ แล้วเราจะทำยังไงให้เรารู้จัก ก็เลยเริ่มซื้อหนังสือพระ
อืม
ก็เลยเริ่มจะที่จะศึกษาจากหนังสือพระว่าเอ้ยพระที่เรามีเนี่ย มันเป็นพระอะไร
อืม
พระอะไรเราก็ไม่รู้ พอเราเปิดหนังสือปุ๊บเออเฮ้ยมันเหมือนคล้ายๆนะคล้ายๆคล้ายๆจนกระทั่งผมเนี่ยไปเจอพระองค์หนึ่งเนี่ยเหมือนในหนังสือเปียบเลย
อืม
พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย ซึ่งมันเหมือนในหนังสือเลยเราเห็นเฮ้ย องค์นี้ต้องใช่แน่เลย
อืม
บังเอิญว่าเจออากงอากงก็บอกอ่ะพระเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้เลยพอผมยกมาเสร็จปุ๊บผมก็มาดูเออเฮ้ยเนี่ยเหมือนในหนังสือเลย
อืม
หนังสือเนี่ยองค์ไว้ลงราคาไว้หนึ่งล้านบาท หนังสือเนี่ยลงราคาถึงนั้นเราก็เราก็ส่องทุกวันเลยหนึ่งเดือนส่องทุกวันเลยโหองค์นี้เนี่ยแจ้งเกิดแน่เลยรวยแล้ว ตอนนั้นต้องถือว่ายังไม่มีตังค์
อืม
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
สิบสามมาเพิ่งบวช
สิบโอ้โห
ที่ที่ที่อากงยกให้ทั้งหมดเนี่ยแล้วมาศึกษาเนี่ย
ให้ทั้งหมดคือ คือให้มาเนี่ยไม่รู้จักเลยสักองค์เพราะว่าพระที่อากงให้มาเป็นพระพระทอดกฐินพระทอดพระป่าคือให้แจกฟรีไม่มี
เออเออบางทีก็ต้องแจกให้บ้าง
ใช่ใช่คือให้มาแบบไม่มีไม่มีไหนที่มีราคาเลยและไม่มีไหนที่เรารู้จักเลยเท่าที่เราเปิดหนังสือดูแต่มีองค์นึงเนี่ยสะดุดสะดุดตาเลยองค์เนี้ยสมเด็จบางขุนพรหม
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยองค์เนี้ย ต้องเป็นทีเด็ดแน่เลยต้องเป็นแบบว่าที่อากงแบบว่าคือสมัยก่อนเขาไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องพระอยู่แล้วเขาให้เรามาแล้วก็ดูเหมือนเลยเว้ยเหมือนเลยเว้ย
อืม
ก็เลยเทียบหนังสือ ใช่เลยเหมือนกันเลยแต่ก็ยังคิดว่าเออพระองค์นั้นจะแท้หรือเปล่า
อืม
แต่ก็ยังคิดว่าแท้เพราะว่ามาจากอากงก็เลยเอาพระองค์นั้นเข้าท่าพระจันทร์เพราะท่าพระจันทร์เป็นแหล่งรวมศูนย์พระ
เพราะว่า
แรง
ทั้งหมดเลยเมื่อสิบกว่าปีก่อนเป็นแหล่งรวมตลาด
อ๋อ
อืมอืม
พระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นแหล่งรวมเราก็เอาพระองค์นี้เข้าไป
อ่าอ่า อืม
บังเอิญมีอยู่เจ้าหนึ่ง
อืม
เขาเห็นเราเขาบอกเอ้ยน้อง มีพระอะไรดูมั้ง
อืม
น้องมีพระอะไรดูไหม เราก็เอ้ยกลับมามือหนึ่งเรามีองค์เดียวเราก็ว่าองค์นี้ทีเด็ดเราแล้วล่ะ
อืมอืม
เราก็เออพอดีผมมีสมเด็จองค์หนึ่งครับเราก็ยื่นมาอย่างเงี้ยมันหยิบเฮ้ย
อืม
มันจับอย่างนี้เลยปุ๊บ น้องเท่าไหร่ เราก็ตกใจเราเด็ก
อืม อืม
น้องเท่าไหร่ผมบอกว่าเออขอโทษครับผมไม่ได้ปล่อยครับเฮ้ยมึงว่ามาเลยมึงอยากได้เท่าไหร่ว่ามาผมอาจจะต้องพูดมึงกูนะขอโทษที
อ่า
อ่าฮะ
มึงว่ามาเลยพูดมาเลยโอ้ผมไม่ได้ปล่อยครับ เฮ้ยห้าหมื่นมึงปล่อยมา โอ้ห้าหมื่นเว้ยเราเอามาจากบ้านอากงแป๊บเดียวได้ห้าหมื่นเว้ย
แต่ว่าดูหนังสือมาแล้วว่าเป็น
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งอ่า
ถ้าปล่อยเราโง่แน่เลย
อ่า
เราไม่ปล่อยผมบอกผมไม่ได้ปล่อยครับแสนนึงมึงปล่อยมา
อ่า
โอ้โหแสนนึงตั้งได้ตั้งแสนนึงแต่หนังสือลงตั้งล้านนึงอะ
อ่าอ่า
เอาว่านี่หลอกเราละเขากะจะต้มเรา
อืมอืม
อืม
เขากะต้มเราแน่นอน
อืม
เออเห็นแล้วเป็นเด็กว่างี้
ใช่เพราะเราเด็กผมเป็นคนเดียวด้วยพอหลังจากนั้นเขาก็
โอ้
ห้าแสนมึงปล่อยไหม
โหเริ่มขึ้นมา
ราคา
อ่ะ
หลายเท่าจากห้าหมื่น
จากห้าหมื่น
ขึ้นมาห้าแสนปุ๊บผมยืนนึกห้าห้าวินาทีผมปล่อยครับ เขาโยนผ้าผมคืนเลย ไอ้น้องผ้ามึงเก๊กระจอก
อ๋อ
คือ
อ้าว
เขาหลอก เขาหลอกเขาเหมือนกับว่าเด็กคนหนึ่งเขามาดูเนี่ยเขาจะแกล้ง พอเวลาที่เขาจังหวะที่เขาพูดเนี่ยคนมันมุงเต็มเลย
อ๋อ
คนมันเข้ามามุงเริ่มเฮ้ยเด็กคนนี้มันมีพระเว้ยคนมันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนกับเขาจะแกล้งผมให้คนอื่น
อ๋อ
รู้ว่าเราเนี่ยโดนหลอก
สรุปก็คือก็ก็ไม่ใช่ของแท้จริง
ไม่ใช่ของแท้จริงเพราะว่าองค์นั้นน่ะหลังจากนั้นผมก็เดินไปร้านอื่น
ๆอืม
เพราะเรายังสงสัยว่ามันแท้หรือเปล่าร้านอื่นเขาบอกว่า
อืม
น้องพระปลอม ผิดเนื้อ
confirm เหมือนกัน
ผิดพิมพ์แต่เขาพูดไม่เหมือนเจ้าแรก
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเออสิ่งเนี้ย ผมจะไม่คือคือผมมองว่าถ้าผมเล่นพระเป็นหรือผมดูพระเป็นผมจะไม่คิดหลอกใครแบบนี้
อืม
ก็เลยคิดว่าจะมาต้องศึกษาพระด้วยความจริงจังละก็เลยเริ่มที่จะมา
อืม
เริ่มศึกษา
ศึกษา ใช่ครับ
เซียนพระอย่างพลาดคุณบอยเนี่ยไปเช่ามายังเจอพระปลอมเหมือนกัน
รวมพระปลอมที่เรา พลาดเช่ามาเนี่ยไปเท่าไหร่
น่าจะหลายล้านฮะ
ก็หลายล้านเป็นเซียนพระ ที่เด็กมากคือสามารถซื้อบ้านได้ตั้งแต่ยังเด็กเลย
ก็ผม
ซื้อบ้านตอนอายุเท่าไหร่คะจะไปยัง
ยี่สิบสามครับซื้อบ้านเดี่ยวหลังละเจ็ดล้านสามแสนบาท ผ่อนสิบเอ็ดเดือน
ตอนนี้คุณบอยก็รู้สึกว่าจะเหทิศทางทำธุรกิจอีกแบบหนึ่ง
ผมฝันไว้อย่างหนึ่งว่าผมอยากจะมีสนามฟุตบอลประมาณสิบไร่นิดหน่อยครับผม
โอ้ย
ลงทุนรวมทั้งเท่าไหร่
ตอนแรกกะว่าประมาณสักหกสิบกว่าล้านแต่ตอนนี้ชักเริ่มไหลแล้วแปดสิบกว่าล้านแล้วครับ